สามเหลี่ยมอันนี้นะครับเป็นอะไรที่ทุกคนส่วนใหญ่ไม่รู้ เป็นสามพลังที่เป็น basic ของมนุษย์ทุกคนนะครับที่คุณจะต้องใส่ใจกับมันนั่นก็คือพลังสมอง พลังสมองของคุณนะครับ พลังสมองจำไว้นี่ตรงนี้นะ แล้วก็พลังใจ แล้วก็พลังกาย สามอันนี้มัน work relate กัน มันทำงานพร้อมกัน แล้วถ้าเกิดอันไหนอันหนึ่งมันไม่พร้อม คืออีกสองอันก็ไม่พร้อมสามอย่างเนี้ยมัน relate กันมัน สามอย่างนี้ relate แปลว่าสัมพันธ์กันหมดเลย อย่างแรกก็คือพลังสมอง พลังความคิดและพลังโฟกัสแบ่งเป็น2อย่าง วิธีการที่จะเพิ่มพลังสมองของคุณเนี่ย คือต้องกำจัดความคิดลบ แล้วก็เอาคนลบๆออกไปจากชีวิต แล้วก็โฟกัสด้วย ถ้าเกิดเราคุณโฟกัสไม่ได้เนี่ยความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ในตัวเรา พูดอีกทีนะ ถ้าเราโฟกัสไม่ได้ ความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ในตัวเรา ถ้าเราเสียสมาธิบ่อยๆ เสียสมาธิกับพวกโทรศัพท์ เสียสมาธิกับพวกเรื่องอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเป้าหมายเรา คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบไปเสียสมาธิ ถ้าเกิดคุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร เป้าหมายชีวิตคุณคืออะไร คุณตื่นเช้าขึ้นมานี่ไม่ อย่าลืมอย่าไปทำอะไรวุ่นวาย ตั้งเป้าหมาย ทบทวนเป้าหมาย แล้วก็ อะไรที่ไม่ใช่ต้องตัดออกไปให้หมด กำจัดคนคิดลบ คนที่ไม่เกี่ยวข้อง คนที่ไม่ช่วยให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้น คนที่แบบว่าคอยถ่วงพลังคนคุณเคยเจอพวกนั้นป่ะที่ดูดพลัง พูดคำพูดที่ให้ดูดพลังพูดที่ไม่ให้กำลังใจ พูดดูดพลัง คนพวกนั้นต้องเอาจะออกจากชีวิต มันต้องเด็ดขาด มันต้องเด็ดขาด ผมอ่านหนังสือหลาย ๆ เล่มเนี่ยทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ย จริง ๆ แล้วเนี่ย ความสำเร็จของเรามันอยู่ในภายใต้ความควบคุมของเราเอง ผมสร้างความสำเร็จยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ ไปชนะฝรั่งตั้งแต่อายุ 20 แล้วก็เป็น conductor ระดับโลกตั้งแต่ 31 แล้วก็เรียนภาษาตั้งหลายภาษา เรียน 5-6 ภาษา เรียน วิธีการเป็นผู้นำคน เรียนวิธีการเป็น แล้วก็ฝึก ดนตรี ทำเรื่องอะไรที่ยากๆได้หลายอย่างเนี่ย เพราะว่าผมเรียนรู้วิธีการใช้สมองและวิธีการใช้โฟกัส เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณเนี่ย เรื่องที่สำคัญที่สุดเลยคือนะ ตั้งเป้าหมายของตัวเอง อะไรที่ไม่เกี่ยวกับเป้าหมาย พวกที่ดูดพลังทั้งหลายแหละเอาออกไปหมด พวกที่มัน คุณสังเกตได้ โอเค สังเกตได้ว่า อะไรเนี่ยใช่หรือไม่ใช่ ดูข้อ2พลังงานข้อ2คืออะไร ข้อ2คือ พลังใจหรืออารมณ์นั่นเอง อารมณ์เนี่ยมันเป็นคล้ายๆ GPS ที่บอกว่ามาถูกทางหรือเปล่า ถ้าคนที่รอบข้างเนี่ยหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น หรือว่าคุณคิดอะไร เวลาคิดอะไรแล้วเนี่ย เรารู้ว่าถูกทางหรือเปล่านั่นคือ อารมณ์เราเนี่ยรู้เป็นบวกหรือเป็นลบ บางทีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตีความหมายของเราเองแล้วเมื่อไหร่ใจของเรามันไม่โอเคนะอารมณ์ไม่โอเคนะ ทุกอย่างพังหมด คุณแปลว่าคุณผิดทางละแปลว่าสมองของเราก็จะไม่โอเคด้วยพูดง่ายๆคือไอ้สามอันเนี้ยมัน relate กันหมดเลยพลังสมองข้างบน พลังใจนะครับพลังใจหรืออารมณ์ของเรา ก็มีผลกระทบด้วย ถ้าเกิดสามอันนี้มันไม่ได้ทำงานด้วยกัน เราก็จะไม่มีพลังเต็มที่ เราก็จะไม่มีพลังสร้างความสำเร็จเต็มที่อีกอันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลความสุขของเราด้วยพูดง่ายๆดูแล้วผมบอกได้เลยนะอะไรก็ตาม นั่นคือข้อ2อยู่นะข้อ2พลังงานความสุขนี่โคตรสำคัญ แล้วเรื่องนี้ผมเน้นมาก เพราะเมื่อไหร่วิทยาศาสตร์บอกมาแล้วบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข คุณจะจำได้แม่นขึ้นคุณจะโฟกัสได้ง่ายขึ้นคุณจะคิดอะไรได้ชัดเจนขึ้นคุณจะตัดสินใจได้มากขึ้น นี่วิทยาศาสตร์พิสูจน์มาแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือพลังงานอารมณ์ของเราเอง แล้วจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็น อะไรอะ สิ่งที่มนุษย์ทุกคนโหยหา เพราะว่าถ้า เราอารมณ์เราไม่ดีเราไม่มีความสุข จริงๆมันอยากความสำเร็จอะไรก็ไม่ค่อยมีความหมายเงินก็ไม่มีความหมายเพราะทุกอย่างที่เราสร้างเราโหยหาเงินเพราะว่าเราอยากได้ความสุขเราอยากได้บ้านเพราะเราอยากได้ความสุขเราอยากได้มีความสัมพันธ์ที่ดีเพราะเราอยากได้มีความสุข แต่คนส่วนใหญ่ควบคุมความสุขตัวเองไม่เป็น และพอความสุขตัวเอง ควบคุมไม่ได้ ไม่มีความสุข ทุกอย่างก็พังหมด คุณตัดสินใจผิดหมดเลยผมบอกได้เลยอารมณ์มันคืออนาคตของเรา อารมณ์มันคืออนาคตของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้โคตรสำคัญเลยเรื่องพลังที่สองของเราเนี่ยก็คือพลังใจหรือพลังอารมณ์นั่นเอง แล้วก็เรื่องนี้นี่มีผลต่อการเงินอย่างมากแต่ผมบอกได้เลยมันคือกุญแจ คุณถามตัวเองว่าคุณมีความสุขหรือยัง มันคือกุญแจของทุกสิ่งจริงๆพลังใจนี่แม่งโคตรสำคัญ พลังใจเนี่ยคือมันทำให้ เงินมันไหลเข้ามา เวลาอารมณ์คุณดีเงินจะไหลเข้าเวลาคุณอารมณ์ไม่ดีเงินไม่ไหลเข้าแล้วจริงๆแล้วมันมีผลต่อข้อ1กับข้อ3ไหมคุณว่า มีผลต่อพลังสมองไหมแน่นอนอยู่แล้วพออารมณ์ดี สมองทำงานได้ดี ความเครียดบอกได้เลยความเครียดจำไว้ ความเครียดทำร้ายสมองของคุณ อันนี้เป็นงานวิจัยวิทยาศาสตร์ผมเพิ่งฟังมาความเครียดซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับความสุขนะครับเวลาคนไม่มีอารมณ์แล้วอย่างเวลาคนมีอารมณ์มีความสุขเนี่ยสมองทำงานได้ดีขึ้น แล้วคุณว่าเขาจะดูแลร่างกายได้ดีขึ้นไหม เวลาคุณเห็นผมอย่างเงี้ยมีพลังใช่ไหมมีดูเป็นคนมีพลัง ผมมีความสุขตื่นขึ้นมาเนี่ยก็แบบนอนเต็มอิ่มแล้วก็ happy แล้วก็แบบ ออกมาออกกำลังกายนะครับทุกวันแล้วก็กินก็แบบ เพราะเนื่องจากเราไม่เครียดเราก็สามารถควบคุมอาหารที่เอาเฉพาะอาหารที่มีประโยชน์ คุณรู้ไหมผมแทบจะไม่เคยป่วย แทบจะไม่เคยป่วยแล้วก็ร่างกายแบบรู้สึกกระปรี้กระเปร่าแบบมีพลังตลอดเวลามันไม่ได้เฟกอ่ะ คุณก็เห็นได้นะผมอายุ50ปีแล้ว นะครับแล้วก็ มันไม่ได้ผมไม่ได้แบบว่าอะไร เสแสร้ง หรืออะไรเกี่ยวกับเรื่องของความสุขหรือคุณเห็นได้ว่าพลังงานเนี่ยมันมาจากมันเป็นตัวจริงของผมเลย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสามพลังเนี่ยสามพลังที่คุณเห็นเป็นสามเหลี่ยม มันเกี่ยวเนื่องกันหมดเลย
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ